เพื่อนๆดูดิ เสียงอีกาดูอีกามันบินเต็มไปหมดเลยป่ะ <laughs> นะโอกาสไม่ใช่ง่ายๆนะผมจะไปเจออย่างนี้นะครับดูกัน ในกรุงเทพนะ ผมเห็นนะสังเกตหลังๆมาแถวสุขุมวิทแถวอะไรเงี้ยแล้วอีกามันเยอะจริงปะ แล้วพอมานี้มาในสวนลุมนะเนี่ย ที่เห็นอยู่บินอยู่นี่มันคือนกอีกานะ นะตรงนู้นเนี่ยเยอะมากเลยนะ ไปเกาะตามกิ่งไม้อะอะไรบนยอดไม้นั่นน่ะ มันซูมไม่เห็นนะผมว่าอยู่ตรง ช่วงบริเวณที่มันเป็นสระน้ำนะ ว่าอีกาแม่งเยอะ Black Cloud นี่เรียก Black Cloud นะ เดินต่อไป นะครับภารกิจของผม เฮ้ยมันสวยนะผมว่าเพื่อนๆนะลองมีแต่ที่อยู่ในกรุงเทพใกล้ๆสวนลุมนะ ยังไม่เคยมานะลองมาดูนะครับ เดี๋ยวจะเห็นอะไรสวยๆอีกเยอะเลยว่ะ เนี่ยดูดิ โอ้ดูมันบินเลยวะ น้ำเป็นริ้วเลยนะลมโอโชยๆแผ่วๆเย็นๆนะ ว่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกดีนะครับผ่อนคลายนะ ว่ะ มองตรงเลยช่วงอาทิตย์สองอาทิตย์ที่ผ่านมาผมมีความเครียด สะสมเยอะว่ะ มันเลยต้องหาอะไรแบบมาละลายความเครียดของตัวเองออกไปนะครับ เขาวิ่งเลยนะแต่เราเดิน <laughs> ว่ะ นะเริ่มต้นแล้วก็อย่าไปเพิ่งหักโหมนะ ไปเรื่อยๆนะ ถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างของเรานะเดินไปก่อน ผมไม่รู้นะว่ารอบข้างนอกของสวนลุมเนี่ยมันกี่กิโลเมตรนะผมไม่รู้แต่ว่า เอานะผมไม่ได้คิดถึงตรงนั้นหรอก ผมเอาความสุขระหว่างทางที่ผมเดินดีกว่า มันก็ย้อนถึงไม่ถึงตอนที่ผมขับมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะ ตอนเราขับมอเตอร์ไซค์อ่ะมันก็เก็บเกี่ยวความสุขระหว่างทางก็คือทัวริงแล้วไปเรื่อยๆใช่ป่ะเหมือนกันครับนี่คือเปลี่ยนจาก ผมขับมอเตอร์ไซค์ผมมาเดิน นะ แล้วผมก็จะเห็นอะไรที่แบบมันชัดเจนมากขึ้นนะแล้วก็เราสามารถที่จะ หยุด ทำอะไรกับกิจกรรมข้างๆตัวเราได้มากขึ้น นะ มันก็มีเก้าอี้นั่งพักให้ตลอดนะ ตลอดแนว นะสีเขียวเนี่ยทำให้รู้สึกว่าเราสบายตาว่ะ นะ นึกถึงไอ้พวกที่มันตัดไม้นะ โอ้โหเห็นแล้วเครียดเครียด นี่ดีกว่า นะ มาดูโอ้โหนะแล้วก็ จะเดินไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ทุกๆ10 นาทีหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่ดูก่อน ก็มาเล่าให้ฟังนะครับเป็นอย่างเงี้ยนะ ว่ะมันก็ คือเหตุผลที่ ผมมาเดินมาเนี่ย เพราะว่าผมเผอิญว่ามันมีแรงดลใจอะไร บางอย่างเหมือนกันนะว่า ต้องมาทำว่ะ คือถ้าไม่เดินมันก็ไม่เราก็ไม่รู้เราก็ไม่ได้ทำนะเราก็ไม่รู้ ไม่ได้คิดใช่ป่ะ แต่พอมาทำแล้วว่ะผลลัพธ์มันก็คืออย่างที่เห็นเนี่ย ว่ะโอ้โหแม่งมันสวยอะบอกตรงแบบ มันเป็นบรรยากาศที่มันไม่ได้จำเจนะ ต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วมันมีสิ่งปลูกสร้างอะไรในข้างในนะ ที่ผมดูแล้วว่ะ ใช้ได้เลยอะ เสียง นะครับก็คือผมได้ยินเสียงกานะ ดีกว่าที่เราจะได้ยินเสียงเครื่องยนต์ใช่ปะ มันก็แบบ เนี่ยเขาก็เดินกันนะ ข้างหลังผมนี่แม่งคนเต็มเลย เขาวิ่งกันนะแต่ผมเดิน ไปรู้แหละผมเดินดีกว่าตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆ ผมก็ ยังไม่พูดไม่จบ แรงบันดาลใจที่ผมนะคือ มันมีคลิปหนึ่งอ่ะของคุณบอลพาเที่ยวอ่ะ แล้วรู้สึกว่าเอ้ยแม่งเก่งมากเลยเดินอ่ะ อยู่ในประเทศเนปาลนะแล้วเขาเดินนะ เดินไปถึงจนถึงจุดหมายที่เป็นแคมป์อ่ะเดินข้ามวันข้ามคืนเดินนะไม่นั่งมอเตอร์ไซค์นะครับ ผมมองโหผู้ชายคนนี้แม่งใจอย่างเพชรเลย โคตรแกร่งเลย ว่ะ พูดเลยจะร้องไห้ <laughs> ชิบหาย อันนี้นี่ผมก็ นี่เป็นแรงบันดาลใจของผมเลยนะอย่าง นะครับก็ ลองมาเดินดูนะผมว่าการเดินเนี่ยเห็นเขาเดินนะเราต้องทำได้ดิ เขายิ่งทำได้ทำไมเราทำไม่ได้วะใช่ป่ะ และอย่างผมมาวันนี้ผมเห็นคนสูงอายุนะ เขาวิ่งกันน่ะเฮ้ย เราแม่งยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลยทำไมเราไม่ โคตร กากเลยว่ะ <chuckles> เออว่ะผมเลยเอาว่าอย่างน้อยเนี่ยเรามีเวลาเป็นของตัวเองมากๆอย่างเงี้ย อิสระในการใช้ชีวิตทำในสิ่งที่แม่งมีประโยชน์กับตัวเองบ้างดีกว่าผมว่านะ ลองดูอ่ะเดินเดินอย่างเดียวนะแล้วก็ อย่างพี่บอลบอกไว้ว่า จะอยู่กับเดินกับอยู่กับลมหายใจของตัวเองแค่นี้สองอย่าง แล้วก็ มันไปถึงอ่ะเขาไปถึงกันได้อ่ะเออว่ะนับถือจริงๆผู้ชายคนนี้ แม่งเก่งมากๆเลย นะคือผมก็ จะพยายามทำไม่ได้เหมือนที่เขาทำ พูดไปคุยไปนะเดินไปคุยไปแล้วกัน เออว่ะ เนี่ยดูบรรยากาศแบบนี้โอ้โห ข้างหลังก็มีเห็นไหมเนี่ยมีคนสูงวัยเดินเห็นป่ะ เออว่ะแจ๋วว่ะ